สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจอหลักฐานของนรินโผล่ใกล้บ้านชมพู่วันหายตัวเรียกได้ว่าคดีของน้องชมพู่ที่สังคมจับตามองล่าสุดความคืบหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางมาพบกับนายชาญหลาโพตาของน้องชมพู่ซึ่งเปิดเผยว่ากรณีนายนรินทร์ตนเองทราบเรื่องช่วงที่ค้นหาน้องชมพู่ซึ่งตนได้ยินคนที่มาค้นหาบอกว่ามีคนเห็นรถจักรยานของนายนรินทร์จอดอยู่ละแวกสวนยางพาราหลังบ้านส่วนตัวไม่ได้เห็นกับตาจึงไม่แน่ใจเช่นกันว่าจะเป็นอย่างไรส่วนนางขวัญใจตนไม่แน่ใจว่าเห็นหรือไม่เพราะบ้านอยู่ใกล้จุดดังกล่าวตนยืนยันได้ว่าวันที่ค้นหาน้องชมพู่ไม่มีใครเห็นนายนรินทร์จริงแต่หากมีรถเข้ามาจอดจริงตนก็สงสัยเพราะปกตินายนรินทร์ไม่เคยขี่รถมาละแวกบ้านของน้องชมพู่นายชาญบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้คุยกับนายนรินทร์มีเพียงเจอกันครั้งหนึ่งตอนที่ตนเข้าไปที่นาซึ่งต้องเข้าไปทางซอยบ้านนายนรินทร์จังหวะนั้นได้ทักทายกันเพราะขับรถสวนกันที่ผ่านมาตนกับนายนรินทร์ก็ไม่เคยมีปัญหาบาดหมางกันทั้งภายในครอบครัวและเรื่องส่วนตัวส่วนเรื่องน้องขวัญช่วงต้นปีทราบข่าวว่าเด็กมีอาการเจ็บท้องน้อยแม่ของน้องขวัญจึงพาเด็กไปหาหมอซึ่งหมอแจ้งว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศอวัยวะฉีกขาดทำให้ตอนนั้นก็มีคนนึกไปถึงเด็กที่เป็นเพื่อนกันที่บ้านกกตูมนึกถึงพ่อของน้องขวัญบ้างแต่สุดท้ายก็เงียบไปไม่ได้มีการเอาผิดใครซึ่งแพทย์ก็แจ้งว่าให้ไปแจ้งความแต่ตนก็ไม่ทราบเช่นกันน้องขวัญตอนแรกซึมๆแต่เวลาผ่านไปก็เริ่มดีขึ้นซึ่งนายนรินทร์ปกติไม่ค่อยออกจากบ้านที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องการกระทำชำเราจะมีเพียงประวัติเกี่ยวยุ่งกับยาเสพติดทั้งนี้ทีมข่าวได้ไปที่บ้านของนายนรินทร์พบช่วงเช้าไม่มีคนอยู่แต่พบรถจักรยานของบ้านนายนรินทร์จอดอยู่สองคันโดยชาวบ้านยืนยันว่ารถคันสีน้ำเงินเป็นรถของนายนรินทร์สำหรับความสัมพันธ์ของนายนรินทร์กับคนในชุมชนได้แก่พ่อแม่ของชมพู่ลุงชัยพลป้าแตนและตายายของน้องชมพู่บอกว่ารู้จักนายนรินทร์แต่ไม่ถึงกับสนิทนอกจากนี้แก๊งจำปาใหญ่และแก๊งจำปาเล็กนางจะพรองและนายพิษณุพรให้ข้อมูลว่ารู้จักนายนรินทร์แต่ไม่สนิททีมข่าวลงพื้นที่บ้านน้องชมพู่หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมได้พบกับนายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตนไม่ทราบว่าการที่นายนรินทร์ถูกจับไปจะมีความเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่หรือไม่เพราะก่อนหน้านี้ตนไม่เคยคิดสงสัยในตัวของนายนรินทร์มาก่อนแม้เขาจะถูกจับในข้อหาอนาจารตนก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่หรือไม่มองจากภาพรวมแล้วขอให้ขึ้นอยู่กับตำรวจเพราะที่ผ่านมาตนไม่ได้มีความสนิทสนมกับนายนรินทร์เคยทักทายกันในฐานะคนในหมู่บ้านทั่วไปเพราะนายนรินทร์ก็ไม่ค่อยเข้ามาในบริเวณละแวกซอยบ้านของตนมากนักและก็ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวหรือเข้าใกล้น้องชมพู่เลยนายอนามัยยังบอกอีกว่ากรณีมีคนเคยเห็นรถจักรยานในสวนยางนั้นตนก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับนายนรินทร์หรือไม่ถ้าวันหนึ่งออกหมายจับนายนรินทร์ในคดีน้องชมพู่ตนก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็นในตอนนี้ต้องรอให้วันนั้นมาถึงก่อนถ้าผลที่ออกมาเป็นหมายจับนายนรินทร์ตนก็จะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจอย่างไรก็ตามในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ตนก็จำไม่ได้ว่านายนรินได้มาช่วยตามหาน้องชมพู่หรือไม่เพราะในช่วงที่ตามหาจำนวนผู้คนค่อนข้างมากและไม่รู้ว่านายนรินขึ้นเขาตามหาด้วยหรือไม่เพราะตนเห็นแค่ภรรยาของนายนรินที่มาช่วยตามหาเท่านั้นนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่กล่าวว่าตนรู้จักกับนายนรินตนไม่ทราบว่านายนรินไปก่อเหตุอะไรที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนดีชอบไปหาของป่าตามนิสัยของชาวบ้านทั่วไปซึ่งตนก็เคยไปล่าสัตว์บนเขาด้วยกันแต่นานมาแล้วและในช่วงรอยต่อวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมตนไม่ได้สังเกตว่านายนรินอยู่ที่ไหนขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ